สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พ่อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดน เป็นช่องกินเที่ยวสบายสบายสไตล์เมียฝรั่งกับมาดามหน่อย มื้อนี้มาพี่น้อง พาพี่น้องมาเกาะติดสถานการณ์ค่ะพี่น้อง เกาะติดสถานการณ์ข้าว บ่แม่นข้าว เกาะติดสถานการณ์อาหารถุงละ 250 คือแกงเขียวหวานปลากรายนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ที่เมื่อ 2-3 วันก่อน โลกโซเชียลลงข่าวลง หลายคนลงเนาะค่ะพี่น้อง โดยเฉพาะที่คนที่เป็นข่าวนี่ก็คือเป็นยูทูบเบอร์ เป็นเน็ตไอดอล เป็นคนที่มีผู้คนติดตามเยอะแยะมากมาย เป็นหลักแสนๆ เกือบล้านพุ้นล่ะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ จากนั้นก็คือมื้อนี้มาดามหน่อยก็เลยอยากมาเล่าสู่ฟัง บางคนอาจสิตกข่าว บางคนอาจสิบ่ได้ตามกระแส ก็เลยเล่าเกริ่นๆ ให้ฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คือเรื่องของเรื่องก็คือมีเน็ตไอดอล มียูทูบเบอร์ มีทางเพจเพิ่นเพจหนึ่งนั่นล่ะค่ะ เพิ่นทำเป็นอินสตาแกรม แล้วก็เพิ่นก็ขายอาหารประมาณนั้นน่ะพี่น้อง ขายอาหารก็คือเพิ่นเฮ็ดแกงปลา แกงเขียวหวานปลากรายขาย แต่เพิ่นก็ฮัดใส่ถุงยางแดงๆ มัดถุงธรรมดาเนี่ยค่ะ ก็บ่ได้มีหยังพิสดาร ก็บ่ได้หยังมากมายหรอกค่ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นขายถุงละ 250 พอเพิ่นมาไลฟ์สดขายในอินสตาแกรมเพิ่นแล้วเนาะ บาดนี้ก็มี ก็สิเป็นประมาณว่าพวกพ้องพี่น้องเพื่อนสนิทนี่แหละค่ะ ก็มีการไปคอมเมนต์กัน ก็หมายถึงว่าบางคนก็สิ คนส่วนมากก็สิบอกว่าในเหตุการณ์แบบนี้ทำไมขายแพงจัง ประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้อง แล้วก็จะมีการตอบโต้กันไปในระหว่างเพื่อนว่าขายให้คนรวยแดกประมาณนั้นนะคะพี่น้อง บ่ต้องให้คนจน คนจนก็อยู่ส่วนคนจนไปประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้อง อันนี้คือใจความที่มาที่ไปของปลากราย แกงเขียวหวานปลากรายถุงละ 250 ทำไมถึงขึ้นแฮชแท็กอันดับต้นๆ อย่างว่าล่ะค่ะพี่น้อง อันนี้มาดามหน่อยก็ได้อ่านข่าวได้เบิ่งข่าว มันก็เป็นเหมือนกับเป็นการสืบเนื่องมาต่อเนื่องมากับกรณีที่มาดามหน่อยลงคลิปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมาดามหน่อยเป็นคนที่ทำคลิปลง YouTube ใหม่ เป็นยูทูบเบอร์ใหม่ แล้วมีคนมาคอมเมนต์ใต้คลิปว่า โอ้ย แก่แล้วไม่ต้องมาทำหรอก ปล่อยให้เด็กมันทำไป หรือไม่ก็เวลาเราไปคุยเรื่องอะไรของใครเนี่ย โดยเฉพาะว่ามีรายได้เท่าไหร่จากเน็ตไอดอลนี่นะ มาดามหน่อยยกตัวอย่าง แต่เพิ่นก็มาคอมเมนต์ทำนองที่ว่าไม่ต้อง บางทีก็จะเป็นการละลาบละล้วง ซึ่งพอมาดามหน่อยได้อ่านแล้ว ก็มีการไลฟ์สด เอ้ย ก็มีการทำคลิปลง YouTube ตอบตรงค่ะพี่น้องค่ะ คันผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งก็ลองกลับไปเบิ่งเด้อค่ะ เพราะว่ามาดามหน่อยมีการตอบตรง เม้นจริงตอบตรง มีการทำการทำคลิปลงยูทูบตอบตรงไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้มันก็สืบเนื่องมาอันเดียวกัน แบบเดียวกันเลยค่ะ แต่ว่าเผอิญมาดามหน่อยบ่แม่นคนดัง บ่แม่นยูทูบเบอร์ที่มีคนติดตามเยอะแยะ เพราะว่ามาดามหน่อยเพิ่งทำยูทูบได้เกือบ 4 เดือน ก็คนติดตามเกือบ 300 คนก็แค่นั้นเองเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นคนเยอะๆ ก็คงจะมีการว่ากล่าวกันในโลกโซเชียลแล้วล่ะค่ะ เพราะเหตุผลก็คือเขามาตำหนิประมาณนั้นน่ะ เหมือนกันค่ะพี่น้อง กับกรณีที่เพิ่นเฮ็ดแกงเขียวหวานปลากรายขายในช่วงที่เศรษฐกิจแบบนี้ แล้วก็มีการขาย 250 ถามว่าผิดไหม มันก็บ่ผิดหรอกค่ะพี่น้อง ตามความเป็นจริงเพิ่นสิขาย 200 300 400 ก็เรื่องของเพิ่นเนาะ เพิ่นหน้าที่ขาย เพิ่นหน้าที่ของอินสตาแกรมก็ของเพิ่นแบบนี้นะคะพี่น้อง ลงยูทูบลงหยังก็เป็นของเพิ่น เพิ่นเป็นยูทูบเบอร์ก็ของเพิ่นเนาะ ตามจริงแล้วตัวเพิ่นเองก็บ่ผิดหรอกค่ะ แต่ว่าเผอิญมันมีคนคอมเมนต์ คนคอมเมนต์อาจจะเป็นเพื่อนที่สนิทหรือเพื่อนฝูงอะไรก็ตามประมาณนั้นแหละค่ะ แต่ว่าประชาชนทุกคนที่เข้าไปดูก็จะคอมเมนต์ว่ามันแพงไปไหมประมาณนั้นแหละค่ะ แล้วไอ้คนที่เป็นเพื่อน คนที่ไปตอบเขานี่ก็ไปตอบว่าทำให้คนรวยแดก คนจนก็อยู่ส่วนคนจนไปประมาณนั้น มันก็เป็นการเหยียดค่ะพี่น้องค่ะนี่ ก็เลยเป็นการเหยียด ก็เลยเป็นการแฮชแท็กขึ้นอันดับต้นๆ เนาะ เป็นข่าวกันเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาค่ะพี่น้อย อันนี้มาดามหน่อยก็บ่ได้ว่าผิด บ่ได้ว่าเป็นแพงบ่หรือว่าแพงก็บ่ได้ว่าดอกค่ะ เพราะว่าตามความเป็นจริงแล้วก็อย่างที่เราบอก ก็อย่างที่บอกว่าไอ้การขายของเนี่ย แม้กระทั่งอย่างเช่นที่มาดามหน่อยบอกว่าไปที่สนามบิน แต่ว่าอันนั้นมันก็คือเป็นสนามบิน เป็นสถานที่ที่เขาต้องเสียค่าใช้จ่าย เสียค่าเช่า เสียค่าอะไร ค่าลูกน้อง ค่าทุกอย่างเนาะ มะม่วง หยังก็ข้าวเหนียวมะม่วง จานหนึ่งเกือบ 300 กว่า จานหนึ่งนี่คือมีบักม่วงแค่ซีกเดียว แล้วก็มีข้าวเหนียวอันเฮ็ดเหยาะอยู่ตรงกลาง อันนี้คือสนามบินสุวรรณภูมิ อันนี้ก็มาดามหน่อยเคยลงในเฟซบุ๊กนานแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ที่จานหนึ่ง 280 300 กว่าประมาณนั้นนะคะพี่น้อง มันนิดเดียว แต่ว่าเขาก็ขายได้ แต่เราก็ซื้อ ซื้อเพราะเราอยากกิน ก็บ่มีปัญหาหรอกค่ะพี่น้อง เพิ่นจะขายเท่าใดก็ได้ แต่ว่ากรณีของที่มันเป็นเรื่องอยู่นี่ก็คือ แกงเขียวหวานปลากราย ถุงละ 250 ถุงเถิงมันก็บ่พิสดาร บ่ได้ใส่กล่องอิหยังพิสดารหรอกค่ะพี่น้อง ก็คือใส่ถุงพลาสติก แล้วก็ยางสีแดงๆ มัดปกตินี่แหละค่ะ สำหรับคนที่บ่ได้ติดตามเนาะ แต่กรณีมาดามหน่อยเล่าให้ฟังมื้อนี้ก็คือบ่ผิดหรอกค่ะ เพิ่นขายเท่าใดก็บ่มีปัญหาหรอกค่ะ แต่เผอิญไอ้คนที่คอมเมนต์ อันนี้มาให้ความสำคัญอยู่ที่การคอมเมนต์ค่ะพี่น้อง นี่แหละเขาบอกว่าบางทีปลาหมอตายเพราะปาก การที่ไปคอมเมนต์แบบนั้นก็บอกว่าสำหรับคนรวย สำหรับคนมีตังค์แดกประมาณกินประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้อง แล้วก็คนจนก็เงียบๆไปเฉยๆไปประมาณนั้นแหละที่คอมเมนต์ระหว่างกันแบบนั้นนะคะพี่น้อง อันนี้อ่านแล้วก็บ่พอใจคือกัน บ่พอใจในกรณีคอมเมนต์ค่ะพี่น้อง บ่พอใจในกรณีคอมเมนต์คุณ นี่คือการเหยียดกันเนาะค่ะพี่น้อง ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ ในช่วงที่ข้าวยากหมากแพง ในช่วงที่พี่น้อง 80-90% ลำบากเนาะค่ะพี่น้อง คนที่เป็นเศรษฐีก็เป็นเศรษฐีไปก็ถือว่าโอเค แต่ว่าถ้าเป็นไอเดียจากมาดามหน่อย มาดามหน่อยก็จะบอกว่าคนที่มีเงินแล้ว เอาจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้อง ซึ่งถ้าพูดออกโตให้ลาวก่อนเนี่ย คนที่ทำคลิปตรงนี้ คนที่ลงอินสตาแกรมขายแกงเขียวหวานเนี่ย เพิ่นก็โด่งดังมาจากพวกเฮานี่ล่ะค่ะ เพิ่นก็โด่งดังมาจากประชาชนที่ติดตามนี่ล่ะค่ะ แต่อยู่ๆเพิ่นไปเหยียดคนแบบนั้น การที่คนติดตามนี่ก็มีคนจนคนรวยนั่นแหละ แต่ส่วนมากพี่ก็คิดว่าคนจนนี่แหละค่ะ ติดตามกัน ติดตามลาว แต่ว่าลาวไปเหยียดแบบนั้นก็คอมเมนต์เนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้ไปว่าผู้เฮ็ดคลิปแล้วมีปัญหา บ่แม่น คนที่ไปคอมเมนต์ก็เป็นการเหยียดแบบนั้นน่ะ มันก็ต้องนึกถึงว่าตัวเองเป็นคนของประชาชนแล้วไปเหยียดเขาได้ยังไง อันนั้นคือสิ่งที่มาดามหน่อย อันนี้คือไม่เห็นด้วย บ่เห็นด้วยเนี่ยหมายถึงว่า โอเค คุณจะขายคุณก็ขายไป ขายได้ คุณจะขาย 300 400 500 ก็แล้วแต่ ก็ถือว่าบ่ผิด ถือว่าโอเคล่ะ มีคนซื้อก็ถือว่าดีไป แต่ว่ากรณีที่เข้าไปคอมเมนต์กัน โดยที่คอมเมนต์แบบ ถือว่าอย่างที่มาดามหน่อยเล่าคราวที่แล้วก็คือคอมเมนต์แบบมั่วๆ คอมเมนต์ไปว่าเขาอย่างนั้นได้ยังไง เพราะคนส่วนมากที่เข้าไปคอมเมนต์ใต้คลิปนั้นเขาบอกว่า แพงไปไหม ทำไมแพงจัง ดูถุงก็ถุงปกติ ก็คือใส่ถุงปกติเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง ใส่ถุงปกติ เอายางมัดแดงๆธรรมดา บ่มีกล่อง บ่มีหยังพิสดารหยังมากมาย เขาไปคอมเมนต์ประมาณนั้น แต่ว่าคนตอบกลับไปตอบว่าเขาขายให้คนรวยกิน พูดจาบ่ดีนำนะคะพี่น้อง กินโดยที่คนจนก็เงียบๆไปประมาณนั้นนะคะ มันก็เป็นการ ได้อ่านแล้วก็ แต่ว่าเพิ่นก็มาขอโทษแล้วล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็มาขอโทษขอโพย เพิ่นก็โยงไปสารพัด แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีขึ้นหรอก เพราะว่าโซเชียลนี่มันไว อย่างที่บอกค่ะพี่น้อง โซเชียล ถ้าไปคอมเมนต์นิดนึงเนี่ย ยิ่งกระแสพวกนี้มันไวค่ะพี่น้องค่ะ ไปเหยียดคนอื่น ไปดูถูกคนอื่นแบบนี้ กระแสมันไปไวค่ะพี่น้อง มันก็ระงับบ่ได้แล้วเนาะ มันก็เฮ็ดให้คนฟัง อย่างเช่นมาดามหน่อยฟังอยู่ อย่างเมืองนอกจั่งซี้ก็ เออ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นเนาะ คุณมีเงิน สิ่งที่คุณที่จะคิดอันดับแรก คุณจะทำยังไงช่วย 5 บาท 10 บาท สำหรับคนที่เขาลำบาก จะดีกว่าไหม เช่น คุณก็โด่งดัง คุณก็ถือว่าคนรวยคนหนึ่ง มีเงินคนหนึ่งล่ะ แทนที่คุณจะช่วยคนอื่น ทำกับข้าวคนหนึ่ง อย่างเช่น พี่เห็นคุณอุ๊บวิริยะนะ คุณอุ๊บวิริยะที่นักปั้นมือทองน่ะ เพิ่นกะ อยู่ในกระแสนี่แหละที่เพิ่นบอกว่า โอเค ฉันจะทำแกงเขียวหวานปลากราย แจกประมาณนั้นนะคะพี่น้อง สิ้นเดือนนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิแจก อันนี้ก็เป็นสิ่งดี เป็นสิ่งดีที่ เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าช่วงนี้มันต้องเห็นใจกัน ช่วงนี้มันต้องเข้าใจในสถานการณ์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถึงไม่ช่วยก็เงียบสัก ก็ยังจะดีกว่า ถึงไม่ช่วย ไม่อยากบริจาค ไม่ช่วยคนที่เขาลำบากกว่า ก็ไม่ต้องเหยียดคนอื่น มันก็จะดีกว่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับคนที่อาจจะสนุกสนุกในการคอมเมนต์ อาจจะสนุกสนุกในการที่ทำ อาจจะสิ ฉันมีเงินแล้วอยากทำอะไรก็ได้ประมาณนั้นนะ อันนี้ก็ต้องอยากจะเตือนว่าต้องระวังนิดหนึ่ง ระวังนี่ก็หมายถึงว่า มันเซนซิทีฟอะค่ะพี่น้อง มันละเอียดอ่อนเนาะ บ่อยากให้มีปัญหาซึ่งกันและกัน อีกอย่างหนึ่ง คนบ้านเราก็อย่างที่รู้ทุกคนไม่ว่าใครมีการตกงาน มีการลำบากยากจน บางคนก็ไม่มีแม้แต่เงินจะซื้อข้าวกิน อย่างที่เห็นข่าวลงข่าวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือมันเป็นจริง มันเป็นคนที่เขาลำบากจริง เพราะว่าเขาหาเช้ากินค่ำ ถ้าเขาตกงานปุ๊บนี่เขาก็ไม่มีอะไรกินเลย เพราะถ้าจะถามว่ามีเงินกองเงินเก็บไหม มันไม่มีอัตโนมัติอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ คนรวยควรที่จะช่วยเขา หรือคุณไม่รวยคุณก็ไม่ต้องเหยียดเขา หรือคุณรวยแล้วคุณก็ไม่ต้องไปเหยียดเขา หรือคุณไม่อยากจะบริจาค ไม่อยากจะให้ อยากทาน อยากอะไรก็บ่ต้องไปเหยียดเขาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุด แต่ถ้าจะขอไอเดียจากมาดามหน่อย มาดามหน่อยก็จะบอกว่า ตามความเป็นจริงแล้วเนี่ย ถ้าคุณพอมีเงิน คุณก็ควรที่จะช่วย เช่น บริจาคข้าวของ เช่น ตามศูนย์ต่างๆ ตามเด็กเล็กต่างๆ ตามโรงพยาบาลต่างๆ ตามศูนย์อะไรต่างๆ เนี่ย เงินนิดเงินหน่อยจากพวกท่าน มันก็จะสามารถช่วยเหลือเจือจุนกับคนที่เขารอความหวังอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เขาจากสิ่งเล็กน้อยจากพวกคุณ มันก็จะสามารถทำให้เขามีชีวิตยืนต่อไปได้ มีชีวิตอยู่ต่อไปได้ โดยที่เราไม่ต้องไปเหมือนกับมีปัญหาสร้างกระแสเหยียดคนอื่น หรืออะไรคนอื่น เหมือนไอ้ดารงดาราที่มันไปด่าเขาว่า จนก็ตายซะนู่นนี่ประมาณนั้นน่ะ อันนั้นก็ โอ้โห แบบมันไม่ถูกต้องค่ะพี่น้องขาเนาะ เพราะว่าเราต้อง ใช่สิ คุณไม่เคยจน ใช่สิ คุณอาจจะมีเงินมีทองกิน ใช่สิ คุณอาจจะนู่นจะนี่ คุณอาจจะมี คุณอาจจะร่ำจะรวย แต่ทำไมคุณถึงจะเอาความรวย ความร่ำความรวยของคุณตรงนั้น บางทีการร่ำการรวยของคุณก็มาจากประชาชนนี่แหละค่ะ บางทีสิ่งที่คุณได้มา สิ่งที่คุณดีกว่าคนอื่น สิ่งที่คุณอาจจะโอเคน่ะ มีชื่อมีเสียง มีร่ำมีรวยเนี่ย มีเงินมีทองเนี่ย คุณก็ได้มาจากประชาชนนี่แหละค่ะ ได้มาจากพวกเราที่ ด้อยๆ พวกนี้แหละค่ะ ที่ช่วยคุณเสริมคุณส่งคุณให้ได้สูง ได้ถึงฟงถึงฝั่งประมาณนั้นน่ะ แต่คุณก็มาดูถูกคนอื่น มาดูถูกคนที่ลำบากยากจนกว่าเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็อยากเล่าสู่พี่น้องฟัง อยากจะระบาย อยากจะแชร์ความที่เห็นแล้ว เห็นแล้วก็บางทีก็ไม่น่าแบบนี้ แบบนี้นะค่ะพี่น้อง พอเห็นแล้วก็ เอ้ย บ่น่าเลย บ่น่าสิออกเป็นแบบนี้เลย อย่างที่เล่าให้ฟังว่าเหมือนมาดามหน่อยเจอเหมือนกัน กรณีมาทำคลิปลง YouTube เพราะอยากเป็นยูทูบเบอร์ แล้วอยู่ๆ มีคนคอมเมนต์ว่า <coughs> เฒ่าแล้ว แก่แล้ว ประมาณความหมายนะ เฒ่าแล้ว แก่แล้ว มึงก็อยู่บ้านซื่อๆ ให้เด็กน้อยเขาเฮ็ดดีกว่า ประมาณนั้นนะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ถ้าถามว่าเจ็บแสบอะไรมากมายไหม ก็บ่ค่ะ เพียงแต่ว่าจริงๆ แล้วมันก็ไม่ควรที่จะมาคอมเมนต์แบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ว่าใครจะทำอะไรก็ตาม เขามีสิทธิ์ทำได้ ที่ไม่เดือดร้อนคนอื่น ที่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ที่ไม่เป็นปัญหากับใคร ที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครแบบนี้ อันนี้กรณีของมาดามหน่อยเนี่ย เพิ่งทำคลิปได้ 3 เดือนกว่า มาโดนคอมเมนต์ แต่พูดถึงว่ามีปัญหาอะไรไหม ไม่มีหรอกค่ะ เพียงแต่ว่าอยากจะฝาก อยากจะบอก ไอ้พวกที่ชอบสนุกสนุก หรือพวกที่อยู่ว่างๆ เกินไป ว่างมากเกินไปแบบนี้ ก็พอเห็นคนนั้นทำคลิป คนนี้ลงคลิป แม้กระทั่งยกตัวอย่างมีคนหลายคนที่ทำคลิปในการกิน แล้วมีพอเขาไลฟ์สดในการทำอาหารในการกิน แล้วมีคนหลายคนบางคนคอมเมนต์ว่ากินเหมือนขี้เลย กินขี้เลย ประมาณนั้นนะคะพี่น้อง อันนี้ก็มาดามหน่อยได้อ่าน อันนี้ก็รับไม่ได้ค่ะพี่น้องคะ ก็อยากให้สร้างสรรค์ อยากให้สร้างสรรค์ก็อย่างที่บอกว่าทุกคนทำ ทุกคนร้อยพ่อพันแม่ ทุกคนคิดต่าง ทุกคนมีไอเดีย แต่กับการที่ไอเดียแล้วคุณไม่สร้างสรรค์ อาจจะเพื่อนซี้กัน อาจจะรักกันชอบกันหรือซี้กันนี่แหละ อาจจะมีการพูดกล่าวหยอกล้อหรือเปล่า แต่โลกโซเชียลมันไวค่ะพี่น้อง พอได้อ่านแล้วเขาจะไปรู้ได้ไงว่าคุณคือใคร พอเขาเห็นคุณคอมเมนต์ออกมาแล้ว มันก็เท่ากับว่าเขาก็รับไม่ได้แล้ว อันนี้เป็นจริงนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็อยากฝากพี่น้องไว้ว่า การที่คุณอาจจะสนุกสนุก การที่คุณเขียนนู่นเขียนนี่เพื่อที่ไม่ให้กำลังใจคนอื่น เพื่อที่ส่อเสียดไปทางที่ไม่ดี กระแนะกระแหน ดูถูกเหยียดหยามเขาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีค่ะพี่น้อง ฉะนั้นคนที่เข้ามา คนที่ทำก็พยายามลด ก็พยายามอย่าให้เป็น ไม่ว่าเขาจะขายอะไร ทำอะไร ใครจะลงคลิป ใครอะไรอะไรก็ตาม ถ้าไม่พอใจเราก็ผ่านไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หรือถ้าเขาคอมเมนต์อะไรไม่ดีเราก็ผ่านไป ก็ไม่ต้องไปเหยียดคนอื่น ไปทำให้คนอื่นที่เขาออกไอเดียมา อย่างเช่นว่าแพงเกินไปไหมอย่างเงี้ย ก็ไปว่าเขา มันก็ไม่น่าจะใช่เนาะพี่น้องเนาะ โอเค เล่าสู่พี่น้องฟังตามกระแส เพราะว่าได้อ่านข่าว ทุกวันนี้ก็ยังได้มีข่าวได้อ่านข่าวอยู่เนาะค่ะพี่น้อง ก็เห็นแล้วก็อยากเว้า เห็นแล้วก็คันแข้วอยากเว้า อยากมาแชร์ความคิดแชร์ไอเดีย โอเคนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม อย่าลืมกด Subscribe นำแน่เด้อค่ะ กดติดตามนำแน่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เมียฝรั่งเฮ็ดยูทูบใหม่ ฝากช่องฮักนะสวีเดนของมาดามหน่อย กินเที่ยวสบายสบายสไตล์เมียฝรั่งกับมาดามหน่อยนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ